ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเจอเจ้าของของสถานีนะครับสถานีชื่อว่าสถานี เลี้ยงและผลิตพันธุ์ปลานะครับ ว่ามีปลาอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะซักถามนะครับเจ้าของว่าเป็นจังไดนะครับបងចង់ជំរាបសួរឈ្មោះបងទីមកបងឈ្មោះអីបង
បាទខ្ញុំឈ្មោះដុលខែម
ครับเจ้าของนะครับหรือเป็นผู้กำกับนะครับชื่อดุลแคมนะครับបងអាយុប៉ុន្មានហើយ
32ឆ្នាំ
32ปีเลยนะครับ ហើយបងពេលដែលខ្ញុំដើរមកចុងខ្ញុំឃើញទិដ្ឋភាពនៅទីកន្លែងមកបងធំ
បាទបាទបាទ
ท่านผู้ชมครับไออยู่ในสถานีหรือ ฟาร์มนี้นะครับ กว้างใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถามว่ามีเลี้ยงอะไรบ้างนะครับ បងតែនៅក្នុង สถานีបងមានចិញ្ចឹមអីខ្លះដែរបង
បាទក្នុងស្ថានីយ៍របស់ខ្ញុំមានចិញ្ចឹមកង្កែប បង្កង
កង្កែប បង្កង
ត្រី
ត្រីច្រើនប្រភេទទេបង
ត្រីច្រើនប្រភេទ
ហើយនឹងសត្វចិញ្ចឹមផ្សេងៗ ទៀតเนาะ
ហើយនិង សត្វចិញ្ចឹមជាច្រើនទៀតបាទ
ท่านผู้ชมครับ อยู่ในสถานีของเขานะครับมีเลี้ยงเช่นกงนะครับ มีกบแล้วก็มีปลาหลายๆชนิดท่านผู้ชมทีนี้แล้วเป็นที่สนใจที่เรากำลังแสวงหานะครับเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวจะซักถามเกี่ยวกับกบนะครับเขาเลี้ยงกบอย่างไรนะครับ បង កង្កែបខ្ញុំចង់សួររឿង កង្កែបបន្តិច ថាតើនៅក្នុងស្ថានីយ៍របស់បងមានចិញ្ចឹមកង្កែបច្រើនទេ
បាទ បាទបាទ នៅក្នុងស្ថានីយ៍របស់យើងខ្ញុំមានកង្កែបពូជ
កង្កែប ពូជ
ជាង 10000ក្បាល
ជាង10000ក្បាល
បាទបាទ
អូท่านผู้ชมครับมีหลายๆกบเลยนะครับหมื่นกว่ากบนะครับបងពូជកង្កែបរបស់បងចាំរាល់ថ្ងៃនេះ ឈ្មោះកង្កែបអីពូជកង្កែបអី
ពូជកង្កែបខ្ញុំចិញ្ចឹមរាល់ថ្ងៃគឺកូនកាត់អាមេរិកាំង
โอ้ท่านผู้ชมครับกบนี้คือเป็นลูกครึ่งอเมริกานะท่านผู้ชมครับคือเขาเอาพันธุ์อเมริกานี่มานะครับเอามาเพื่อทำยังไงนะครับเพื่อสกัด เป็นพันธุ์ต่อๆไปเวลาที่โตประมาณ35วันก็ขายต่อให้ชาวนานะครับเขาเอาไปเลี้ยงแล้วก็ขายให้ภัตตาคารอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวตอนนี้จะถามต่อว่าไอ้มีอาหารอะไรบ้างที่ให้กบ กินนะครับបងយកចំណីរបៀបណាដែរឲ្យកង្កែបនឹងគាត់នេះគាត់កង្កែបស៊ី
គឺចំណីរបស់វាហ្មងចំណីគ្រាប់តូចតូចហ្នឹង
អញ្ចឹងហ៎អ
បាទគឺចំណីសម្រាប់ កែបតូចហ្នឹងយើងដាក់តូចបើធំយើងដាក់គ្រាប់ធំវាមានតាមលីវាទំហំវា
ូ ครับผมបាទ បង
ធំ បាទធំតិចទៅយើងដាក់3លី4លីដល់ មេពូជយើងដាក់ដល់8លីហ្មង មេពូជ
អូ បាទ ท่านผู้ชมครับไออาหารสำหรับกบกินนะครับคือมีตามชนิดถ้ากบเล็กก็มีอาหารที่มีเม็ดเล็กๆนะครับ ที่เป็นอาหารสำเร็จรูป แล้วก็ถ้า เป็นกบใหญ่ก็มีอาหารที่มีเม็ดนะครับที่มีเมล็ดใหญ่ๆนะครับให้กบกินด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับการให้อาหารกบนี้นะครับคือเฉลี่ยไปตามจำนวนของกบนะครับถ้าเลี้ยง ในชังนะครับ ถ้ามีจำนวน 10,000 ก็เฉลี่ยไปตามจำนวนของกบนะครับถ้า 2,000 ก็เฉลี่ยไปตามจำนวน 2,000 นะครับอันนี้คือมีวิธีการในการเลี้ยงของเขานะครับ អញ្ចឹងបងយើងឲ្យគឺអាស្រ័យទៅតាមចំនួនរបស់កង្កែប នេះបាទ អូខេហើយសរុបទៅចំនួនកង្កែបនៅក្នុង
បាទបាទ បាទបាទបាទ
สถานีบองផ្ទាល់ឥឡូវហ្នឹងតើ មានចំនួនប្រមាណ
បាទបាទ អឺជាងជិត20000ក្បាល
ជិត 20000 ក្បាល
18000ជាង
โอ้ท่านผู้ชมครับกบอยู่ในสถานีของเขานะครับคือมีจำนวนนะครับเกือบ 20,000 นะครับเกือบ 20,000 โอ้โหเยอะนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเวลาที่ท่านผู้ชมนะครับได้มาเยี่ยมประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็ออกจากพนมเปญไปตามถนนต่างๆของจังหวัดนะครับจะได้เห็นมีผู้ขายแล้วก็มีพี่น้องประชาชนกัมพูชาเข้าขายกบระหว่างทางนะครับท่านผู้ชมโอ้นี่เป็นของที่น่าสนใจไหมครับผมคิดว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่พอสมควรสำหรับของที่น่าสนใจท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเจอว่าไอ้จุดที่เอาไปขายนะครับขายเอาไปทำอาหารอะไรแล้วก็เป็นอาหารที่น่าสนใจแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอในช่วงต่อไปนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับสถานีเลี้ยงกบนะครับแต่ตอนนี้ว่ากบที่เลี้ยงแล้วเอามาแปรรูปเป็นอะไรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ในแผงนะครับที่ระหว่างทางไปจังหวัดตะแก้วนะครับเดี๋ยวมาเจอพี่สาวจันทูนะครับเป็นเจ้าของแผงที่นี่นะครับเธอเอากบมาจากไหนแล้วก็เอากบมาทำเป็นอะไรนะครับសួស្តីបងស្រី
ហើយខ្ញុំអត់ចេះនិយាយ
อะไรនិយាយថៃនិយាយតែខ្មែរវិញខ្ញុំท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมจะถามพี่สาวว่าเอากบมาจากไหนแล้วก็เอากบมาทำนี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นภาษากัมพูชาแล้วก็เป็นภาษาไทยเดี๋ยววิธีการในการทำแล้วก็มีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะถามให้นะครับបងស្រីសូមអនុញ្ញាតសួរបងស្រីតិចមកលក់ដូរនៅទីនេះយូរនៅ
យូរហើយ
អូយូរហើយមកខិតមកមុខតិចមកស្នាស្នាเอาចិត្តបន្តិចមកท่านผู้ชมครับอายนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับបងស្រីតើបងស្រីយកកង្កែបនេះមកពីខាងណាដែរបង
យកមកគ្រប់កន្លែងហ្នឹងអត់ តាភ្លៀងគេដឹកយកមកឲ្យហើយពី ទន្លេពីអីណាមកក៏ដោយ
អូ អូមាន អញ្ចឹងហ៎
ចាអត់ដឹងភ្លៀងមក ដឹងកន្លែង យើងយកចា
ឲ្យតែ ភ្លៀងដឹង តែកន្លែងយើងយកគេយកមកឲ្យ
តែផឹកឡើងគេដឹកមកមួយកណោអញ្ចឹងហ្មង
ท่านผู้ชมครับไอพี่สาวบอกว่าไอ้กบนี้นะครับเอามาจากหลายๆที่นะครับเพราะว่ามีคนเลี้ยงแล้วก็มีคนที่จับตามท้องนามานะครับเอามาขายให้นะครับคือมาจากจังหวัดมาจากทุกพื้นที่นะครับที่เป็นชาวนานะครับเขาจับมาหรือเขาเลี้ยงแล้วเขาเอามาขายให้คนที่ทำกับข้าวหรือทำเป็นอาหารต่างๆนะครับបងស្រីក្នុងមួយថ្ងៃទទួលអង្កែបមកប្រហែលជាប្រមាណដែរ
យកថ្ងៃណាភ្លៀងច្រើនយកបាន10គីឡូ5 10
ในหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชมไอพี่สาวจะเอากบประมาณ10หรือ15กิโลนะครับโอ้เยอะนะครับអញ្ចឹង1គីឡូប្រហែលជាមានប្រមាណកែបដែរបង
បើទូទូចឹងបាន10ចកាជាង20អង្កែប
ยังไงอ๋อท่านผู้ชมครับคือ1โลประมาณ20กบนะครับโอ้เยอะด้วยนะครับហើយបងស្រីយកមកធ្វើនេះគេហៅថាស្អីដែរគេហៅថាកែបអីដែរ
កែប
โอ้ท่านผู้ชมครับกบที่อย่างนี้นะครับ ภาษากัมพูชาเรียกว่ากองแกบเบา นะครับนี่คือกบยัดใส่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววิธีการในการทำและก็ เครื่องปรุง มีหลายชนิดอะไรบ้าง จะ ถามให้นะครับ បងស្រីសូមជម្រាបសួរថាកង្កែបបោកនេះក្នុងមួយចង្កាក់ហ្នឹងមាន2ណា
ចា
តម្លៃប្រមាណ
2000
2000
ចា
ท่านผู้ชมครับ ไม่ละนะครับ ราคาก็ 2,000 กัมพูชานะครับ ถ้าเป็นเงินบาทของไทยนี่ก็ประมาณ20 บาทนะครับประมาณ20 บาทท่านผู้ชมครับ បងស្រីតាកង្កែបបោកហ្នឹងគេធ្វើរបៀបម៉េចបង ដំបូងគេយកកង្កែបមកធ្វើម៉េច
យកមកកាត់ក្បាលវាឲ្យមកស្បៃវាចាញ់
ท่านผู้ชมครับ เวลาที่เอากบมานะครับก็ตัดหัวแล้วก็ตัดขาตัดมืออะไรออกนะครับเดี๋ยวก็ปอกนะครับปอกหนังออก โอเคลอกหนังออกนะครับท่านผู้ชมเฮาเธอมาเตียดบอง
ហើយកាត់ដៃកាត់ជើងវាចោលហើយធ្វើគ្រឿង
<laughs> แล้วก็ทำเป็นเครื่องปรุงนะครับแต่เครื่องปรุงนี่จะทำอย่างไรหรือก็มีอะไรบ้างนะครับ ហើយបងគ្រឿងផ្សំហ្នឹងបងជួយរាប់មួយមួយកុំញាប់ពេកណាគ្រឿងផ្សំនេះមានអីខ្លះមកមានអីខ្លះបង
មានសាច់វាហ្នឹង
มีเนื้อของกบนะครับ
ហើយនឹងសាច់ជ្រូក
เนื้อหมู
គល់ស្លឹកគ្រៃ
ตะไคร้ใบไอ้มะกรูดนะครับ
<laughs> ម្ទេស
โอ้มีพริกด้วย
ហើយគ្រឿងការី
โอ้เครื่องเครีนะครับ ไอ้เจ๊บอง
ស្លឹកម្រះព្រៅ
อ๋อมีใบกะเพราด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นเครื่องปรุงที่เอามายัดใส่นะครับ สำหรับทำเป็นกบยัดใส่ท่านผู้ชมรู้แล้วนะครับมีเครื่องปรุงแล้วก็วิธีการในการทำ បងនៅពេលដែលមានគ្រឿងហើយណាបងមាន គ្រឿងហើយតើបងយកគ្រឿងនឹងមកគេធ្វើមិនគេញាត់ចូលហ៎
ចា យកមកច្បល់លាយ ចូលគ្នាមួយសាច់ហ្នឹង ច្រាំសាច់ហ្នឹងឲ្យម៉ត់
อ๋ อท่านผู้ชมครับก็ต้องเอาเนื้อมาปนกันนะครับเอามาคลุกเคล้าแล้วก็ ให้โยมเธอเตี้ยบอง
ច្រាំវាឲ្យម៉ត់ហើយលាយចូលគ្នាញុកអូនៅស្ករប៊ីចេងអត់មានដាក់
<laughs> ท่านผู้ชมครับพี่สาวบอกว่าลืมนะครับมีเกลือ และก็มีน้ำตาลด้วยอันนี้ลืมนะครับไอ้ต้องใส่ด้วยทำให้ใส่นี่ไม่มีรสชาติหวานหวานแล้วก็ไอ้เค็มที่เป็นรสชาติไอ้เค็มเปรี้ยวนี่ไม่มีนะครับต้องใส่ด้วยนะครับลืมไม่เป็นไรได้อาจจะเพิ่มแองได้นะครับให้มีอะไรเตี้ยบองอีจำปลิกเครื่องอ่ะ
អំបិល
<laughs> ไอ้เตี้ยบอยเตี้ยมาไอ้เตี้ย
អស់
อ๋อ
ចា
แล้วก็เอามาเจือกันนะครับเอามาปนกันแล้วก็เอามายัดโอเคนะครับไอ้ในทองของกบนะครับให้ยอมเธอที่บองยอมมาอ้างไง
ចាយក វាញាត់ចូលហើយយកមកអាំង
โอเค โอเคท่านผู้ชมครับ ยัดเครื่องปรุงแล้วนะครับก็เอามาเสียบกับไหมเดี๋ยวก็เอาไปปิ้ง รู้แล้วใช่ไหมครับวิธีการในการทำហើយអាំងប្រហែលជាប្រហែលនាទីដែរបង
អត់ដឹងហ្មងដាក់ម៉ាស៊ីនហ្មង
<laughs> ท่านผู้ชมครับสำหรับระยะเวลาในการปิ้งนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชม ดูเองว่าสุกแล้วพอแล้วก็ โอเคนะครับยกจิบ มากินได้นะครับท่านผู้ชม ยังมองใส่ การปีนี้ปีปอนแท้
ចា
ยังเอาเจ้าบัตติงจรันบรรจอดำไร
ចុះ
<laughs> เจ้าว่าให้มัน
បាន7 10ចកា1700មួយចកា
อ๋อท่านผู้ชมครับถ้าได้มาเยี่ยมกัมพูชานะครับแล้ว เดินทางมาทางจังหวัดตาแก้วนะครับแล้วก็ระหว่างทางที่เห็นไอ้แพงของพี่สาวจันทูนะครับอยากจะซื้อถ้าซื้อ10ไม้ก็ลดราคาให้ไม้ละ 1,700 กัมพูชาเท่านั้นนะครับประมาณ17 บาทโอ้โห มีส่วนลดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับลืมแล้วกำลังคุยอยู่นะครับลืมชิมนะครับ ผมอยากจะชิมว่ารสชาติของกบยัดไส้นี่มีรสชาติยังไงนะครับท่านผู้ชมชิมแล้วจะบอกให้รู้ว่ารสชาติอร่อยหรือเปล่านะครับโอ้ท่านผู้ชมครับโอ้ร้อนร้อน โอ้ ท่านผู้ชมครับอร่อยจริงๆครับ นี่คือ รสชาติกบใส่ในประเทศกัมพูชานะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าอยากจะลอง กบยัดไส้ที่มีรสชาติอร่อยๆก็เชิญมากัมพูชานะครับแล้วก็ เดินทางมาจังหวัดตาแก้วนะครับจะได้เห็นแผงหลายแห่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีกบยัดไส้ หลากหลายนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับรู้แล้วใช่ไหมครับอาหารที่น่าสนใจของจังหวัดตาแก้วอร่อยแค่ไหนนะครับ ท่านผู้ชมครับ ยังไม่จบนะครับ เราไปเจอกันในช่วงต่อไปนะครับ เชิญครับ แต่สำหรับวันนี้จะซักถามว่าพี่สาวจะมีอะไรพิเศษมาโชว์ในรายการของเรานะครับ อ๋อใส่กงฟอยนะครับบอกหน้าต้องอ้อโอ้ใส่ทั้งหมดครับใส่ทั้งหมดครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะมีรสชาติอร่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเรามีเครื่องปรุงต่างๆ เพิ่มได้นะครับเพิ่มได้